เดี๋ยวยังไงครูบอกก่อนนะนะคะดูว่าเราถนัดเลื่อยแบบไหน อย่างครูครูถนัดเลื่อยแบบนี้นะถ้าครูถนัดเลื่อยแบบนี้เนี่ยแสดงว่าใบเลื่อยที่มันเป็นลักษณะเป็นเงี้ยงฟันปลาเนี่ยของครูก็จะอ่าเป็นเงี้ยงที่ลงสู่เนื้องานเพราะในจังหวะที่มันลงสู่เนื้องานเนี่ยน้ำหนักของเลื่อยเอยแล้วก็แรงโน้มถ่วงเอยเนี่ยมันจะทำให้เราผ่อนแรงแล้วก็มันก็จะกินเนื้อแผ่นอะคริลิกนะคะแล้วเวลาที่เราชักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลื่นนะคะต่อมาเนี่ยอีตอนเลื่อยเนี่ยข้อควรระวังใบเลื่อยฉลุเนี่ยมันจะเป็นเส้นบางๆเล็กๆหนึ่งถ้าเราชักสโตกยาวเกินไป มันอาจจะทำให้ติดใช่ไหมพอติดแล้วมันทำให้เลื่อยทำไมได้ค่ะนะคะสองไม่ต้องใช้ความรุนแรงเพราะไอ้นี่ไม่ใช่เลื่อยอ่าเลื่อยแฮกซอเลื่อยตัดเหล็กเพราะฉะนั้นการทำงานก็คือหนึ่งเวลาที่เราเลื่อยลงไปเนี่ยพยายามนะคะว่าให้มันทำไมคะตั้งฉากกับงานแล้วก็เลื่อยไปนะคะตอนนี้นะคุณครูจะให้เด็กๆอ่ะฝึกใช้เลื่อยฉลุเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นการตัดแบบงานเลยคะงานจริงนะโอเคแต่ตอนนี้รู้สึกว่าครูลืมใส่แว่น อยากใส่แว่นอ่ะแค่สาธิตนะ ทำต่อเองนะคะอ่ะตัดไปนะคะวันนี้ฝึกตัดแบบอะไรเท่านั้นคะแบบสี่เหลี่ยมไม่เห็นเส้นน่ะเอามาเอาปากกามาขีดหน่อยมีปากกาติดตัวไหม คุณมองไม่เห็นเส้นโอ้โหกล้องไหมบรรทัดละกล้อง
อาจารย์บอกเอาแค่ปากกา
คำว่าขีดเส้นมันต้องมีไม้บรรทัดด้วยเอาเอาเอาไอ้แผ่นนี้ของใครก็ได้มาแผ่นหนึ่ง คุณมองไม่เห็นเส้นว่ะ
เนี่ยผมผิดอีกแล้วให้ปากกาแล้ว
โอ้ แหมมึงนี่อย่างตรงเลยนะ
ดีจานจาน
เออว่ะเอาไปเอาคืนไปแหม
ผมก็เป็นคนหยิบอยู่ดีอะ
ไม่เรื่องเรื่องมองไม่เห็น เออเห็นสักหน่อยนึงงานจะเสร็จ work ไหมเนี่ยอายเหมือนกันอ่ะสมมุติว่าเหมือนจะดูดี
ตรงไหนครับ
ก็เข้ากระดาษอยู่ดี
อุ้ยครูตรงนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตั้งลำใหม่ โอเคฮะเด็กคะ อ่ะซูมมาตรงนี้นะคังโย
ซูมไงอาจารย์
มาถึงอันนี้ส่อส่องมา
อ๋อ
มองไม่เห็นว่ะ ฮะ ฮะกูจะโชว์ทั้งทีกูยังเป๋เลยอะ เอาใหม่นะหนึ่งสองสามสี่
เออจับไม้ให้อาจารย์หน่อยดิโอ้โห
โอ้คังโยขอบคุณมากจับสิกล้อง กล้องอีกแล้วว่าอะไรก็กล้องอ่ะ
เออ
แล้วนึงดูเขาทำก่อน
เด็กคะตัดแบบนี้หกชิ้นส่งครูวันนี้โอเคเป็นแค่สี่เหลี่ยมเท่านั้น
แล้วปีไหนมันจะเสร็จ
เสร็จเซ่
เจ็ดชิ้นได้ไหมครับ
แล้วอาทิตย์หน้าครูจะให้ตัดงานจริงเพราะงานจริงเนี่ยมันจะตัดมีเทคนิคเพิ่มนะคะถ้าไม่ฝึกใช้เลื่อยฉลุวันนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเข้างานจริงมันมีซอกมีหลืบเดี๋ยวเด็กตัดแล้วเดี๋ยวงานเสียฝึกวันนี้ให้รู้จังหวะในการใช้เลื่อยฉลุจังหวะในการเลื่อยโอเค พอได้มาครูจะได้หยุด
ได้
ยังครับยังทำให้ผมด้วย
มะเงงเนี่ย
ตังโย
พอแล้ว
ตังโย
เราจะได้ทำ
เหมือนใน TikTok อะเทคนิคที่ทำไปเพื่ออะไร
ใช่ เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ก็เมื่อกี้ คังยูรอดไปกี่เส้น
เส้นเดียว
เส้นเดียวก็ถือว่าเกิดความเสียหายแล้ว
รอสองเส้นต่างหาก
มึงชักสโตกยาวกันสิเหลือเกินสิ
สองเส้นจานครับบอกเส้นเดียว
อ่ะฟังเสียงเป็นไงคะ
ไปเรื่อย
มันเลื่อย
ก็เสียงเลื่อยแผ่นอะคริลิกเหรอครับ
โทษนะมึงทำต่อเลยอุ๊ย
เฮ้ยจานเยอะเกินไปแล้วนะจานบอกหน่อยเดียว
ไม่เป็นไรอันนี้ยังไม่ใช่งานจริงฝึกใช้เลื่อยไงก็ครูบอก
ไม่หมายถึงจานบอกเลยให้ดูหน่อยเดียวสาธิตหน่อยเดียว
เออใช่เยอะเกินไปแล้วอ่ะโอเคค่ะถือว่าครูสาธิตวิธีการเลื่อยวิธีการใส่เลื่อยแล้วนะอ่ะ
ยังครับ ต้องต่อ
ทึ่งอะไรไปปะ